คุณแม่อยากจะขอบคุณสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จริงๆค่ะ เพราะการมีโควิด สิบเก้า พวกเราจึงเหมือน ถูกเตือนโดยธรรมชาติ ให้เรากลับมาสำรวจ การใช้ชีวิตของเรา อย่างถ่อมตัวค่ะ เรามีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตที่ไปไหนมาไหน อย่างคนที่จะไปรับเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเป็นคนแพร่เชื้อ มันก็ถูกกักบริเวณให้เรารู้ว่าเราต้องสำรวมระวังมากขึ้น และเพราะสิ่งนี้มี เราจึงมี หลุมหลบภัยที่มีชีวิต ที่คุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้คือหุบเขาโพธิสัตว์ค่ะ ประโยชน์จากโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมากมายมากมายขนาดที่เรียกว่าคุณแม่ทำโควิด สิบเก้า ชัตดาวน์กิเลสเลยล่ะ กำลาบกิเลสไปเลย แล้วเราก็ทำการให้ธรรมะอย่างเงี้ยทุกวันเลย การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เราทำธรรมะออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด วันมหัศจรรย์ชีวิต มีคนที่ดูเราทั่วโลกเลย ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไม่ต้องปิดเสถียรหนึ่ง คุณแม่ก็ทำงานไปเหมือนปกติ แต่พอเสถียรหนึ่งปิด เสถียรสองหุบเขาโพธิสัตว์ เป็น หลุมหลบภัยที่มีชีวิตที่มันกำลังจะงอกงาม และงอกงามต่อไปอย่างยั่งยืนด้วยหัวใจของผู้รับใช้ของสมาชิก ไม่ว่าเด็กเล็กๆ ไปจนถึงอาสาสมัคร พี่น้องในศาสตร์ชัยดี คนทำงานของเรา ซึ่งก็ล่าเริง แล้วก็มีการเขาเรียกว่าเดินในหุบเขาโพธิสัตว์เหมือนวาดแผนที่โลกเลยอะค่ะ ธรรมสวัสดีค่ะ
ร่วมธรรมะสวัสดีโดย เอ็ม เค เรสเตอรอง